ตำนานที่แข็งแกร่งที่สุดของดราก้อนบอล บอใบไม้ทอทหาร 135 ราชาแห่งจักรวาลเกิดอะไรขึ้นที่นี่ เซียย่าเดินข้ามและดึงบุคคลออกจากกันโดยใช้อุปกรณ์แปลภาษาที่พัฒนาโดยเฟเดียสเพื่อสื่อสารอุปกรณ์นี้สามารถฉายความคิดของเขาไปยังสมองของผู้อื่นผ่านคลื่นสมองจึงบรรลุเป้าหมายของการสื่อสารชาวอบอริจินหวาดกลัวอย่างไม่น่าเชื่อหลังจากที่เซย่าดึงออกไปมันก็รู้สึกกระปรี้กระเปร่าและแขนขาสะบัดอย่างรุนแรงใช้เวลาพอสมควรก่อนที่เซย่าจะรู้ว่าเครื่องบินลำนี้เรียกว่าดาวเคราะห์น้ำแข็งและผู้คนที่อาศัยอยู่ที่นี่เรียกว่าลูมิเรนพวกเขาค่อนข้างธรรมดาและเป็นเผ่าพันธุ์ที่ค่อนข้างสงบหากคุณต้องการอธิบายพฤติกรรมการใช้ชีวิตของพวกเขามันก็เหมือนกับมนุษย์เดินดินจากชีวิตในอดีตของเขาพวกเขาเป็นคนประเภทที่ใช้ประโยชน์จากสิ่งแวดล้อมเพื่อประโยชน์ในการพัฒนา อย่างไรก็ตามเมื่อพวกเขาตระหนักว่าพวกเขากำลังทำลายระบบนิเวศวิทยาพวกเขาก็เริ่มครอบครองตัวเองเพื่อความอยู่รอดทำสงครามกับประเทศต่างๆและส่งเสริมสันติภาพเมื่อสงครามแพร่กระจายไปทุกหนทุกแห่งในระยะสั้นในลูมิเรนเซียย่าได้เห็นความคล้ายคลึงกับมนุษย์เดินดินจากชีวิตในอดีตของเขาความแตกต่างเพียงอย่างเดียวคือการมีอยู่ของศิลปะการต่อสู้บนโลกใบนี้และตอนนี้ลูมิเรนที่น่าสมเพชถูกโจมตีโดยราชาแห่งจักรวาลที่รู้จักกันในนามออนขณะนี้ทุกคนบนโลกกำลังหนีไปให้ไกลที่สุดเพื่อหลีกเลี่ยงภัยพิบัตินี้เซียพูดไม่ออกหลังจากทราบเกี่ยวกับสถานการณ์บนโลกใบนี้เขาสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนว่าโลกนี้อาศัยอยู่โดยอารยธรรมระดับต่ำเท่านั้นซึ่งหมายความว่าเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะมีเทคโนโลยียานอวกาศซึ่งหมายความว่าคนเหล่านี้สามารถหนีไปยังที่ใดที่หนึ่งบนโลกได้เท่านั้น เป็นไปได้ไหมว่าสิ่งที่ถูกเรียกว่าออนกำลังวางแผนที่จะทำลายพวกเขาทั้งหมดทีละคอนอ แล้วทำไมคนถึงไม่ต่อต้านเช่นเดียวกับที่เขาเคยเห็นในภาพยนตร์ของชาติที่แล้วทุกครั้งที่เกิดภัยพิบัติทั่วโลกเมืองต่างๆจะพลิกคว่ำแออัดอย่างมากจากการหลบหนีจากฝูงชนใครจะวิ่งจากเมืองใหญ่เข้าสู่หมู่บ้านและจากหมู่บ้านสู่ภูเขาในความเป็นจริงส่วนใหญ่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะหนีไปที่ใดพวกเขาเพียงแค่ติดตามฝูงชนเพื่อหนีไปหลังจากนั้นไม่นานเซียย่าพบว่าระดับพลังงานที่สูงที่สุดในโลกคือพลังการต่อสู้น้อยกว่า500ในขณะที่มนุษย์ต่างดาวโจมตีโลกมี ใกล้ถึง 5,000 พลังการต่อสู้ด้วยความแข็งแกร่งที่แตกต่างกันอย่างมากจึงไม่น่าแปลกใจที่คนเหล่านี้ที่นี่สูญเสียขวัญกำลังใจไปเซียย่าใส่หัวอย่างช่วยไม่ได้แต่ลูมิเรนต้องโชคดีแน่นอนเมื่อได้พบฉันเมื่อเห็นว่าพวกคุณดูคล้ายกับมนุษย์ต่างดาวฉันจะดำเนินการและช่วยเหลือคุณเซียย่ายิ้มจางๆขณะที่เขาเตรียมที่จะดำเนินการนี่อาจถือได้ว่าเป็นการต่อสู้ครั้งแรกของเขาเมื่อมาถึงจักรวาลหกในขณะเดียวกันในใจกลางเมืองแนวหน้าก็อยู่ในซากปรักหักพังโดยมีควันและเสียงปืนไม่หยุดหย่อนกองทัพต่อต้านของดาวเคราะห์น้ำแข็งกำลังต่อสู้กับมนุษย์ต่างดาวที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของออนเสียงปืนดังก้องและควันเต็มท้องฟ้าอย่างไรก็ตามสถานการณ์เลวร้ายลงในลักษณะด้านเดียวอาวุธของพวกเขาไม่ได้ต่อต้านการโจมตีด้วยพลังงานดังนั้นกองทัพต่อต้านจึงไม่ตรงกับเอเลี่ยนเลยพลังการต่อสู้ของมนุษย์ต่างดาวไม่ได้สูงเพียงเล็กน้อยมากกว่าหลายร้อย แต่ก็เพียงพอที่จะจัดการกับมนุษย์เดมี่ธรรมดาของดาวเคราะห์น้ำแข็งได้มนุษย์ต่างดาวเพียงแค่ยิงระเบิดพลังงานเพียงไม่กี่ครั้งเท่านั้นและพวกเขาสามารถระเบิดป้อมปราการของพวกเขาฆ่าผู้คนจำนวนมากความเหลื่อมล้ำมีขนาดใหญ่มากพวกเขาไม่สามารถตอบโต้ได้เลยนายพลดาริอัสปืนของเราสู้เอเลี่ยนไม่ได้ เจ้าหน้าที่ตะโกนเรียกนายพลที่อยู่ข้างๆด้วยสีหน้าเศร้าโศกและขุ่นเคือง นายพลดาริอัสฮึดฮัดพยักหน้าด้วยสีหน้าเคร่งเครียดในขณะที่แสงเย็นจากใบหน้าของเขาสามารถทำให้น้ำแข็งและน้ำค้างแข็งได้ทันใดนั้นเขาก็ถามว่าสถานการณ์ของมาสเตอร์คูเล่เป็นอย่างไรบ้าง มาสเตอร์คูเล่เป็นผู้เชี่ยวชาญศิลปะการต่อสู้ที่ทรงพลังที่สุดในดาวเคราะห์น้ำแข็งสาวกของเขาอยู่ทั่วโลกและเขาเป็นความหวังเพียงหนึ่งเดียวของลูมิเรนที่จะตัดสินชัยชนะหรือความพ่ายแพ้ของพวกเขาสีหน้าของเจ้าหน้าที่เย็นชาก่อนที่เขาจะรีบตอบว่าอาจารย์เคอไรเล่โจมตีฐานที่มั่นของมนุษย์ต่างดาวพร้อมกับลูกศิษย์ของเขาเมื่อไม่นานมานี้เขาฆ่ามนุษย์ต่างดาวได้สำเร็จจอหลายร้อยคนแต่สุดท้ายมนุษย์ต่างดาวก็เลือกที่จะตายด้วยการทำลายล้างร่วมกันลูกศิษย์ของเขาหลายคนได้รับบาดเจ็บสาหัสคือตราบใดที่มาสเตอร์เคอไรเลยังโอเคก็ใช้ได้การแสดงออกของนายพลดาเรียสกระชับขึ้นขณะที่เขาถอนหายใจเฮ้อใครจะคิดว่าพลังของพวกเขาจะไปถึงระดับนั้นได้มนุษย์ต่างดาวเหล่านี้มีพลังมากเกินไปหากอารยธรรมของพวกเขาต้องการที่จะอยู่รอดบนดาวเคราะห์น้ำแข็งพวกเขาก็ต้องทำลายเอเลี่ยนที่บุกรุกเข้ามาแต่พวกมันมีพลังมากเกินไปและอ่อน ราชาแห่งจักรวาลในตำนานก็ยังไม่ได้โจมตีด้วยซ้ำใครจะรู้ว่ามันมีพลังมากแค่ไหน เมื่อนึกถึงอนาคตที่มืดมนและมืดมนของดาวเคราะห์น้ำแข็งและก็คือผู้คนใบหน้าของนายพลดาเรียสถูกปกคลุมไปด้วยเมฆดำแม่ทัพดาริอุสรีบดูที่หน้าจอ ดูเหมือนบุคคลลึกลับจะโจมตีฐานที่มั่นของมนุษย์ต่างดาว เจ้าหน้าที่ข้างๆเขาก็ตะโกนเสียงดังพร้อมกับชี้ไปที่ฉากที่แสดงบนหน้าจออย่างตื่นเต้น สิ่งที่ปรากฏบนหน้าจอคือมนุษย์ที่ดูเหมือนลูมิเรน 80-90% ด้วยความประหลาดใจนายพลดาริอัสสังเกตเห็นว่าชายคนนี้ไม่ได้อาศัยแรงภายนอกและลอยอยู่บนท้องฟ้าโดยตรง เขาเคลื่อนไหวอย่างสง่างามในอากาศราวกับว่าเขากำลังเดินเล่นในลานบ้านแขนของเขาเต้นเบาๆและพลังงานที่ทำให้แผ่นดินแตกจำนวนนับไม่ถ้วนโปรยลงมาในละอองฝนที่หนาแน่นดูดูดูละอองฝนตกลงมาจากท้องฟ้าและแสงประกายระยิบระยับก็เปล่งประกายลงมาจากท้องฟ้าโดยปกติแล้วละอองฝนตามธรรมชาติจะทำให้วัตถุใดๆที่สัมผัสอยู่อย่างเงียบๆแต่ละอองพลังงานนี้จะฆ่าโดยไม่ทำให้เลือดไหลออกมาในความเงียบเอเลี่ยนทั้งหมดที่อยู่ในป้อมปราการนั้นเต็มไปด้วยตะแกรง น่ากลัวนี่มันน่ากลัวจริงๆนายพลดาริอัสและทหารคนอื่นๆที่อยู่ด้านข้างมองด้วยความหวาดกลัวหลังจากนั้นฉากก็ฉายจากหน้าจอแสดงผลมันเป็นสายตาที่มืดมนและลึกซึ้งราวกับดาบที่แหลมคมมันผ่านหน้าจอแสดงผลและแทงเข้าไปในหัวใจของนายพลดาริอัสทุกคนในกองทัพต่อต้านต่างหวาดผวาทันทีกับการจ้องมองที่เหมือนดาบผิวของพวกเขาซีดลงและปอดของพวกเขาได้รับอากาศอย่างหนักจากนั้นพวกเขาก็เห็นคนในหน้าจอยิ้มจางๆก่อนจะหายไป รีบค้นหาว่าชายคนนั้นเป็นใครและส่งคนไปที่เกิดเหตุเพื่อตรวจสอบสถานการณ์ของป้อมปราการของมนุษย์ต่างดาวทันที เสียงของนายพลดาริอุสดังก้องไปทั่วใต้ดิน เขารู้สึกว่าชายคนนี้ที่มีลักษณะคล้ายกับลูมิเรนคือความหวังของดาวเคราะห์น้ำแข็งและก็คือคอนอ ครับท่าน เจ้าหน้าที่ข้างๆตอบเสียงดังแล้วรีบออกไปจัดการลังพลหลังจากผู้ช่วยของเขาจากไปนายพลดาริอุสก็หันกลับมาสนใจหน้าจออีกครั้งจ้องมองด้วยสายตาที่เปล่งประกายและทะลุปรุโปร่งแม้ว่าหน้าจอจะว่างเปล่าแต่นายพลดาริอุสก็เต็มไปด้วยฝันกลางวันที่ไม่มีที่สิ้นสุดผู้เชี่ยวชาญลึกลับปรากฏตัวทันทีเมื่อดาวเคราะห์น้ำแข็งกำลังผ่านเรื่องของชีวิตและความตายบางทีอาจเป็นความโปรดปรานจากเทพเจ้าพวกเขาสามารถฝากความหวังอันงดงามไว้ที่สิ่งนี้เท่านั้นอีกด้านหนึ่งของดาวเคราะห์น้ำแข็งก่อนที่ผู้ใต้บังคับบัญชาของนายพลดาเรียสจะมาถึงเซียยาก็เคลื่อนตัวออกไปและมุ่งตรงไปยังป้อมปราการอวกาศที่บินได้ของราชาจักรวาลที่เรียกว่าออนป้อมปราการอวกาศบินอยู่ภายในสตราโตสเฟียร์และเป็นเรือขนาดกลางรูปดิสเมื่อเห็นมันเซียยาก็หมดความสนใจดังนั้นปรากฏว่าสิ่งที่เรียกว่า ราชาจักรวาลออนนี้เป็นมนุษย์ต่างดาวที่มีพลังการต่อสู้ไม่เกิน 5,000 เขาไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญอย่างที่เซียย่าคิดว่าจงใจยับยั้งออร่าของเขาในท้ายที่สุดเขาเป็นเพียงกลุ่มโจรเล็กๆที่พร้อมกับผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาทำตัวเหมือนทรราชในกาแลคอซีห่างไกลนี้บุคคลเช่นนี้เป็นได้แค่หัวหน้าทีมในคณะฟิสอเซอร์เท่านั้นไม่มีอะไรมากเขากล้าเรียกตัวเองว่าราชาแห่งจักรวาลจริงๆเมื่อเห็นเช่นนี้เซียย่ากอดไม่ได้ที่จะพบว่าความไม่รู้ของพวกเขาเป็นเรื่องน่าขันเล็กน้อยในขณะที่โกรธที่ต้องเดินทางอย่างไร้ผอลอ จักรพรรดิจักรวาลของฟีซอเซอร์เป็นชื่อที่น่าเชื่อกว่ามากลิงเหล่านี้มีความกล้าที่จะประกาศตัวว่าเป็นราชาแห่งภูเขาในขณะที่เสือไม่อยู่พลังการต่อสู้จำนวนเล็กน้อยนี้สามารถอวดได้ในพื้นที่ห่างไกลนี้เท่านั้นถ้าพวกเขาไปที่พื้นที่ส่วนกลางพวกเขาจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเมื่อไหร่พวกเขาจะถูกใครบางคนตบจนตาย ค้นหาบทที่ 136 อาหารอร่อยของแอร์ชมปาขณะที่เซียย่ากำลังสังเกตยานอวกาศประตูห้องโดยสารก็เปิดออกทันใดนั้นชายร่างสูงก็บินออกไปต่อหน้าเซียย่าและตะโกนอย่างหยิ่งยโสโดยไม่รอให้เขาพูดคุณเป็นใครและทำไมคุณถึงมายืนอยู่หน้ายานอวกาศของฉัน คุณไม่เคยได้ยินชื่อของฉันราชาจักรวาลออนหรือราชาแห่งจักรวาลเซียย่าถามด้วยความประหลาดใจถูกต้องฉันคือราชาแห่งจักรวาลออนคุณดูไม่เหมือนใครบางคนจากโลกใบนี้คุณควรมีสติและออกจากสถานที่นี้ทันทีออนเมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายบินได้อย่างอิสระบนท้องฟ้าก็รู้สึกหวาดหวั่นอยู่ในใจและต้องการขับไล่เขาออกไปเพื่อป้องกันปัญหาที่ไม่จำเป็นแต่หลังจากใช้ชีวิตอย่างราชามาหลายปีทำให้เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่เย่อหยิ่งและเจ้ากี้เจ้าการโดยไม่รู้ตัวบางที ในใจของเขาเขาไม่ได้คิดอะไรกับเด็กน้อยก่อนหน้านี้มากนักราชาแห่งจักรวาล ไม่รู้ว่าคนคนนี้ตั้งชื่อเล่นให้ตัวเองได้ยังไง เซี่ยหยาใส่หัวและพูดกับออนอย่างเคร่งเครียดว่าฉันต้องบอกว่าคุณโชคดีจริงดีจริงที่อยู่มาได้จนถึงจุดนี้มีผู้เชี่ยวชาญที่แข็งแกร่งกี่คนในจักรวาล มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์จริงๆที่เขาสามารถมีชีวิตอยู่อย่างหยิ่งผยองจนถึงตอนนี้เด็กคุณกำลังติดพันกับความตายหรือเปล่าออนเป็นคนสดใสในขณะที่เขาพูดเขาเริ่มรวบรวมเทคนิคของเขาและเตรียมที่จะส่งเด็กเล็กคนนี้ไปตามทางของเขาเมื่อเห็นสิ่งนี้เซียยะก็ส่ายหัวอีกครั้งออนคนนี้ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะคว้าโอกาสอย่างไรแม้ว่าเขาจะโจมตีเขาก็ต้องใช้เวลามากในการใช้เทคนิคของเขา แน่นอนว่าหลังจากเคยชินกับการแสดงที่สูงส่งและยิ่งใหญ่เขาก็ไม่เข้าใจความสำคัญของโอกาสอีกต่อไปวิธีการต่อสู้แบบนี้เป็นแบบดั้งเดิมมากเกินไปและไม่เป็นต้นฉบับไปฉันมาถึงภูมิภาคที่ไร้อารยธรรมอะไร ทันทีเขาหมดความสนใจที่จะยุ่งกับเขา เขาตั้งใจจะกำจัดความน่ารำคาญที่ชื่อว่าราชาจักรวาลอย่างรวดเร็วตามธรรมชาติแล้วการทำลายออนและยานอวกาศของเขาอาจได้รับการดูแลในไม่กี่วินาที เรื่องเล็กน้อยเช่นนี้จะไม่ถูกนำมาพิจารณาอย่างจริงจังเมื่อตัดสินใจได้แล้วชะตากรรมของออนก็ถูกกำผลดังนั้นเขาจึงโยนคลื่นพลังงานออกมาโดยไม่ได้ตั้งใจที่จะทำลายทวีปเซียย่าจากไปโดยไม่ได้มองอีกครั้งไม่นานหลังจากที่เซียย่าจากไปคลื่นพลังงานก็พุ่งเข้าใส่เรือและการระเบิดเหมือนดอกไม้ไฟที่พร่างพราวประดับท้องฟ้านี่คือจุดจบของออน Universe King สิ่งมีชีวิตจำนวนมากของดาวเคราะห์น้ำแข็งคุกคามจนถึงที่สุดเขาไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่าใครเป็นคนฆ่าเขาหลังจากนั้นไม่นานนายพลดาเรียสและผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาที่ได้รับข่าวก็รีบไปดูและพบเห็นซากเรือที่ตกกระแทกพื้นพวกเขาอยู่ข้างตัวเองจากความตื่นเต้นการเสียชีวิตอย่างกระทันหันของราชาจักรวาลออนทำให้มนุษย์ต่างดาวตื่นตระหนกในขณะที่ลูมิเรนมีแรงจูงใจอย่างมากในไม่ช้าการต่อต้านเอเลี่ยนที่รุกรานก็เริ่มก้าวหน้าอย่างมีชัย ในส่วนที่ห่างไกลที่สุดของจักรวาลหกในพื้นที่แปลกประหลาดที่มีสายฟ้าสีม่วงเข้มวาบและฟ้าร้องม้วนตัววัตถุท้องฟ้าขนาดใหญ่หลายดวงเคลื่อนตัวช้าๆไปตามเส้นทางของพวกเขาท่ามกลางเมฆและหมอกลึกตรงกลางบนยอดท้องฟ้ารูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนมีต้นไม้ขนาดมหึมาและเหี่ยวเฉาต้นไม้มีขนาดค่อนข้างใหญ่และรูปทรงท้องฟ้ารูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนดูเหมือนกระถางบอนไซของมันอย่างไรก็ตามมีทะเลสาบและภูเขาจำนวนนับไม่ถ้วนกระจัดกระจายอยู่เหนือมันด้านข้างของทะเลสาบเป็นทุ่งหญ้าที่มีร่างสีเขียวนั่งอยู่บนพื้นบุคคลนั้นมีผมยาวสีเทาเงินและรอบคอของมันมีวงแหวนแสงลอยอยู่จากร่างกายที่โค้งงอของเธอเห็นได้ชัดว่าเป็นผู้หญิงในขณะนี้หญิงสาวถือคทาในมือขณะจ้องมองไปที่ลูกแก้วด้านบนพร้อมกับรอยยิ้มบนใบหน้าที่สงบลูกแก้วแสดงให้เธอเห็นทุกสิ่งที่ซียทำตั้งแต่ตอนที่เขามาถึงจักรวาลที่6และจนกระทั่งเขาออกจากดาวเคราะห์น้ำแข็งผู้หญิงคนนี้เฝ้าติดตามทุกการเคลื่อนไหวของเซียย่าไอยาย่าใครจะคิดว่าจะมีคนมาจากจักรวาล7 เรื่องแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาหลายปีแล้ว แต่จากความประพฤติของเขาดูเหมือนเขาไม่ได้เป็นคนชั่วร้าย ดังนั้นฉันจะปล่อยให้เขาเป็น หญิงสาวยิ้มอย่างนุ่มนวลราวกับว่าทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุม เธอไม่มีปฏิกิริยาอื่นใดต่อเซียยะผู้บุกรุกรายนี้ต่อจากนี้ไปเช่นเดียวกับการดูภาพยนตร์ที่เธอเฝ้าดูอย่างต่อเนื่องเต็มไปด้วยความสนใจ ในเวลานี้มีร่างสีม่วงวิ่งมาจากที่ไกลๆริมฝั่งทะเลสาบเป็นคนอ้วนหูยาวดูไร้เดียงสาและไร้เดียงสา แต่ก็ตลกขบขันเขาถือไข่นกอันอวบอิ่มไว้ในมือแล้วกระโดดข้ามไปยังฝั่งของผู้หญิงคนนั้น วาโดสดูสิตอนนี้ฉันพบไข่ของนกบารออนอ เฮรีบทำอาหารให้ฉันคนตัวอ้วนอ้อนวอนในขณะที่จับไข่ใบใหญ่ไว้ในมือใบหน้าเต็มไปด้วยความโหยหา จำปาสมาเจ้าแอบวิ่งไปยังโลกมนุษย์อีกครั้ง ฉันไม่ได้บอกคุณครั้งสุดท้ายหรือว่าคุณสามารถกินไข่นกบารอนเบิร์ดได้ปีละ1 ฟอง หากคุณทำเช่นนี้บ่อยๆบารอนเบิร์ดจะสูญพันธุ์อย่างรวดเร็วถ้าเกิดขึ้นมันจะเป็นปัญหาถ้าฉันไม่สามารถกินมันได้อีกต่อไป ขณะที่จับหัวของเธอวาโดสมองไปที่จำปาสมาธิดื้อด้านตรงหน้าเธอและพูดว่าสิ่งมีชีวิตสีม่วงอ้วนนี้เป็นเทพเจ้าแห่งการทำลายล้างของจักรวาลที่6ซึ่งเป็นพี่ชายฝาแฝดของเทพแห่งการทำลายล้างของจักรวาลที่7ชื่อบีรัสเช่นเดียวกับบีรัสธรรมชาติของ แชมป้าก็เป็นไปตามอำไพอใจเช่นกันอาจกล่าวได้ว่าพวกเขาสมควรถูกเรียกว่าพี่น้องฝาแฝดพวกเขาทั้งดื้อด้านหยิ่งผยองและหยิ่งผยองอย่างยิ่ง อย่างไรก็ตามเมื่อเทียบกับบีรัสแล้วอารมณ์ของแชมป้านั้นเรียบง่ายกว่ามากตราบใดที่ใครบางคนไม่ได้ขย้ำขนของเขาเขาก็เป็นเด็กโง่และใจง่ายอย่างเหลือเชื่อในฐานะเทพเจ้าแห่งการทำลายล้างนอกเหนือจากการทำงานแล้วงานอดิเรกที่ใหญ่ที่สุดของเขาคือการลองชิมอาหารอร่อยๆแต่เมื่อเทียบกับบีรัสที่พิถีพิถันกับอาหารของเขามาตรฐานของแชมป้านั้นต่ำกว่ามากแค่ไข่นกบารอนก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้เขาพอใจวาโดสแค่นี้ครั้งเดียวช่วยปรุงให้ฉันด้วยไข่นกบารอนอร่อยจริงๆเทพแห่งการทำลายล้างจำปาเลียริมฝีปากและจ้องมองเธออย่างคาดหวังไอจำปาซามะฉันไม่รู้จะทำยังไงกับเธอจริงๆวาโดสส่ายหัวและลุกขึ้นยืนเพื่อสนองความต้องการของจำปาท้ายที่สุดเธอต้องฟังคำพูดของพระเจ้าแห่งการทำลายล้างดังนั้นเธอจึงยื่นนิ้วเรียวยาวออกไปและชี้ไปที่ความว่างเปล่าไข่ขนาดใหญ่ของนกบารอนในมือของจำปาลอยขึ้นและตกลงไปในมือของเธอทันทีนกบารอนเป็นนกยุคก่อนประวัติศาสตร์จากดาวเคราะห์บางดวงในโลกมนุษย์เมื่อมันโตเป็นผู้ใหญ่มันจะมีพลังโจมตีที่ไม่ธรรมดา ไข่ของมันใหญ่มากเหมือนนกกระจอกเทศโดยมีพื้นผิวห่อหุ้มด้วยเปลือกไข่หนาๆจริงๆแล้วรสชาติของไข่หลังจากต้มจนสุกสามารถบอกได้ว่าเป็นอย่างนั้นมันเป็นอาหารในโลกมรรตายอย่างไรก็ตามวาโดสจะไม่บอกเรื่องนี้กับจำปาโดยธรรมชาติ ตราบใดที่จำปาสามารถกินเหล่านี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วมิฉะนั้นเขาจะเพิ่มน้ำหนักอีกครั้ง ไข่นกบารอนตัวใหญ่แบบนี้หายากมากวาโดสเขย่าไข่นกหนักๆแล้วเงยหน้ามองจำปาถามว่าจำปามาชอบกินต้มหรือทอดมีความแตกต่างหรือไม่จำปาเอียงศีรษะเขาไม่ค่อยสดใสและนอกจากการกินแล้วเขายังไม่มีทักษะการทำอาหารเลยดังนั้นเขาจึงไม่สามารถแยกความแตกต่างระหว่างสองตัวเลือกนี้ได้จำปากัดนิ้วของเขาโดยไม่คิดอะไรมากและกระตุ้นว่าอะไรก็ได้แค่ทำให้อร่อยจากนั้นฉันก็จะต้มไข่ตามปกติจำปาซามาโปรดรอสักครู่ การต้มไข่เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการทำรอยยิ้มปรากฏขึ้นที่มุมปากของวาโดสจากนั้นเธอโบกคทาอย่างสง่างามและเริ่มงานของเธอทันใดนั้นลูกแก้วที่อยู่เหนือคทาก็สั่นไหวและชุดทำอาหารเต็มรูปแบบปรากฏขึ้นต่อหน้าเธอราวกับว่าประตูมิติเปิดขึ้นวาโดสยกหม้อขึ้นเติมน้ำจุดฟืนและรอให้น้ำเดือดเธอโยนไข่นกเข้าไปข้างในโดยไม่ต้องปรุงรสใดๆไม่นานไข่ก็ต้มให้สุกจำปารีบตักไข่ปอกเปลือกไข่แล้วรีบเอาปากใหญ่ออกในขณะที่เคี้ยวเขาอุทานเสียงดังเฮวโดสนี่เป็นอาหารที่อร่อยที่สุดที่ฉันเคยกินบีรัสคนนั้นไม่มีโอกาสได้กินอะไรแบบนี้แน่ๆฮิฮิเราจะไปรบกวนเขาได้ไหมเมื่อได้ยินสิ่งที่เขาพูดวาโดสจับหน้าผากของเธอและยกมุมตาขึ้นเล็กน้อยเธอคิดในใจว่าฉันกลัวว่าเมื่อถึงเวลาจำปาซามาจะรำคายอใคร